สำหรับความคืบหน้าของการก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนั้นนายประเสริฐศักดิ์เชิงชวโนรองผู้ว่าการพัฒนาโรงไฟฟ้าและพลังงานหมุนเวียนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยบอกว่าโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีหรือโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรขนาดกำลังการผลิต 45 เมกะวัตต์ได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กับทุ่นลอยน้ำในเขื่อนสิรินธรพร้อมทั้งติดตั้งทุ่นคอนกรีตของระบบยืดโยงใต้น้ำและก่อสร้างอาคารสวิตช์เกียร์เรียบร้อยแล้วได้มีการทดสอบขนานกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเข้ากับระบบโครงข่ายไฟฟ้าไปเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาคาดว่าจะสามารถจ่ายไฟเข้าระบบเชิงพาณิชย์ได้ในเดือนตุลาคม 2564 ที่จะถึงนี้ นอกจากนี้กฟผ.ได้สร้างเส้นทางเยี่ยมชมธรรมชาติเพื่อเป็นจุดเช็คอินและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีนักท่องเที่ยวสามารถชมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกได้อย่างใกล้ชิดเตรียมเปิดให้เข้าชมประมาณเดือนมกราคม 2565 เป็นต้นไปซึ่งจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยโดยในช่วงการก่อสร้างกฟผ.ได้จ้างผู้ประกอบการเรือแพท่องเที่ยวและเจ็ตสกีชุมชนรอบเขื่อนสิรินธรมาทำการก่อสร้างและเช่าแพเพื่อเป็นที่พักให้กับคนงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนในช่วงที่นักท่องเที่ยวลดลงจากการระบาดของโควิด -19 เป็นมูลค่าการจ้างงานในพื้นที่ประมาณ 30 ล้านบาท โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดร่วมกันระหว่างพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานน้ำโซลาร์เซลล์จะผลิตกระแสไฟฟ้าในช่วงกลางวันที่มีปริมาณความเข้มของแสงเพียงพอส่วนพลังงานน้ำจะผลิตไฟฟ้าเสริมในช่วงที่ความเข้มแสงไม่เพียงพอหรือในช่วงกลางคืนทำให้การผลิตไฟฟ้าได้ต่อเนื่องและยาวนานโดยมีการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆบนผิวน้ำพื้นที่ประมาณ 450 ไร่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ประมาณ 47,000 ตันต่อปีลดปัญหาโลกร้อนอีกด้วย โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรนับเป็นอีกก้าวสู่อนาคตที่ข้ามขีดจำกัดของพลังงานหมุนเวียนให้นำมาใช้งานได้อย่างต่อเนื่องและสร้างองค์ความรู้จากการวิจัยและพัฒนาเพื่อต่อยอดสู่อีก 9 เขื่อนของกฟผ.ทั่วประเทศ